โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Soul Land Reload ใน อี พี ที่ อ่า เท่าไหร่วะ สิบเอ็ด มั้ง เออ น่าจะ สิบเอ็ด นะ อืม ก็ อ่า สำหรับ อี พี นี้ก็จะมาประกาศว่า กิจกรรมถังเฮ่ากลับมาอีกครั้งแล้ว เออ แล้วก็จะมี อ่า กิจกรรมของ อ่า ไม่เชิงว่ากิจกรรมดิ อ่า เป็น อ่า ลูกพี่ใต้ คือเป็นการเติมนะ อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้า ตัวไม่รู้ว่าตก อ่า เท่าไหร่ ก็ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ เหมือนว่าจะมี อ่า การอัปเดตมาใหม่ก็คือกิจกรรมนี่ เป็น ไอ้อันนี้ อันนี้มีแล้วตัวไหนวะ อ่า มันมีอีก อีกอันนึงอะ มันหายไปไหนอะ เมื่อเช้ายังเห็นเลย อ่า งั้น งั้นเอาเป็นว่า อ่า ไว้ ไว้เห็นแล้วค่อย อ่า คลิปหน้า น่าจะตอนเช้าแหละ ตอน อ่า รีเกมเข้ามาใหม่ มันกิจกรรมน่าจะกลับมา อ่า เพราะว่าบางกิจกรรมที่เราทำ อ่า ทำไปหมดแล้ว มันก็จะเอาออกไป หรือบางทีมันหมดกำหนดแล้วมันเอาออกไป อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะ เออ ก็มาดูกิจกรรมถังเฮ่ากัน ก็ อ่า กิจกรรมถังเฮ่า ก็คือจะเป็นการล็อกอินสามวัน แล้วก็จะได้ตามนี้เป็น อ่า <coughs> เศษชิ้นส่วนตัวละครระดับ Double S แล้วก็ระดับ S อย่างละยี่สิบ แล้วก็ อ่า เหรียญ เอ้ย ไม่ใช่เหรียญทอง หรือเพชรแหละ เออ เป็นเพชร เพชรได้ประมาณห้า ห้าร้อย เออ แล้วก็จะมีกิจกรรมของการแลกโดยการใช้เพชร ก็คือ ห้าสิบ เพชรต่อหนึ่ง อ่า ชิ้นส่วนของถังเฮ่าจะได้ อ่า ทั้งหมด อ่า ยี่สิบ แล้วก็จะเป็นกล่องได้ทั้งหมด ห้าสิบ Double S จะมี อ่า ทั้งหมดที่ยังไม่ใช่ตัวละครใหม่นะ ซึ่งเป็นตัวละครเก่าที่ออกมานานแล้ว เออ อย่างเช่น อาอิน อ่า แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรวะ อ่า เทพกระบี่ ชื่ออะไรวะ อ่า จำได้ว่าเป็นปู่ ปู่ของ อ่า นิ่งหลงหลงอะ ปู่ ปู่อะไรนะ อ่า จำไม่ได้วะ อ่า แล้วก็ต่อไปเป็น อืม ถังซาน แล้วก็เป็น อ่า อะไรวะ <laughs> ลืมชื่อไปหมดละ ต้าหมิง ต้าหมิง เออหมิงเนี่ย เออ สักชื่ออะ แล้วก็ อ่า มีประมาณนี้ ก็ อ่า มาแลกเป็นอาอินได้ถ้าใครเริ่มเล่นตั้งแต่ตอน อ่า กิจกรรมของอาอินน่ะ ที่มีแจกให้ ห้าสิบส่วน แล้วก็มาแลก อ่า ตัวนี้ อ่า แลกในตรงนี้ก็จะได้ไปอีก ห้าสิบ หนึ่งร้อย รอกิจกรรมใหม่มาเราก็สามารถได้ได้อาอิน Double S ก็ต้องรอกันก่อนนะ อืม แล้วก็อะไรต่อ จำได้ว่า อ่า มัน มันให้ ให้แลก มัน มันให้มา ห้าสิบ ไม่ใช่เหรอ ถังเฮ่าอ่ะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า ไปดูในกระเป๋าก่อน อ่าถังเฮ่า อ่า หางงไปหมดละ น่าจะแจกไหมนะอ่าน่าจะน่าจะแจกมั้งอันนี้ไม่มั่นใจนะ ก็ลืมเหมือนกันไม่ได้อัดคลิปในตอนที่เข้ามารับอ่ะ ก็ตอนนี้มีสิ่งที่สอน Double S อ่าสองตัวที่เกินหนึ่งร้อยเออเนี่ยขาดอีกห้าสิบ ก็รอ อ่ารอในกิจกรรมหน้าไม่ก็กิจกรรมอ่าใหม่ที่มีการแลกเปลี่ยนของไอ้นี่ กล่องของ Double S ที่มีอ่าที่เป็นแบบ ตัวละครผ่านอ่าเก่าเออ ทุกทุกตัวเออต้องพูดว่าทุกตัว อืม ผมจำได้ว่ามัน มันแจกไม่ใช่เหรอ มันแจกห้าสิบตั๋วไม่ใช่เหรอมันแจกยี่สิบเหรอ หรือว่ากิจกรรมถังเฮ่าที่ผมเล่นไปมันได้มา อ่าเยอะแล้ววะ อ่าไม่รู้เออผ่านผ่านผ่านไปแล้วกันแต่ว่าก็ถือว่าดีแล้วกลับมา อ่ากิจกรรมของถังเฮ่ากลับมาก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินมาแลกอ่าเป็นเศษชิ้นส่วนของ อ่า Double S ถังเฮ่าแล้วก็เป็นกล่องของ Double S ที่มีเกือบอ่าทุกตัวทุกตัวที่อ่าผ่านมานานแล้วเออ ถ้าเป็นตัวใหม่มันก็จะไม่เข้ามานะ อย่างเช่นถังเฮ่านี่มันอ่ายังไม่เข้ามานะ อ่าเห็นไหมส่วนตัวที่อ่าผ่านมาแล้วก็มีนี่ อ่าเนี่ยเห็นเห็นไหมใน ในซ่องประมาณอ่ากี่ตัวเนี่ย แปดตัวจะเห็นอยู่ในกล่องทั้งหมดเลยที่ผมพูดไปอ่ะ ขาดแต่ถังเฮ่าซึ่งอ่ายังไม่ถึงเดือนมั้ง ที่เข้ามาถังเฮ่า เพราะว่าอ่าขั้น ขั้นของถังเฮ่าก็ยังอยู่เลย อ่าน่าจะอ่าถ้าหมดขั้นของถังเฮ่าไป แล้วก็น่าจะ ในอ่าจะพูดยังไงวะในตัวละครใหม่ที่เข้ามาเป็นกิจกรรมของตัวใหม่ น่าจะรีแล้วก็กล่องของ อ่าตัวละครอ่ะเราจะบางทีเราจะสามารถ แลกเอามาก็ได้นะเออเออน่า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 จะได้นะเออน่าจะแจก ก็อย่าลืมเก็บเงินอ่าไม่ใช่เก็บไม่ใช่เก็บเก็บเงินอย่างเดียวดิ ต้องเก็บไอ้นี่ด้วยเก็บเพชรเออ เก็บอ่าเก็บสะสมเพชรไว้เยอะๆแหละ ก็จะใช้อะไรก็คิดก่อนนะเออคิดก่อนที่จะใช้เพชรไปทำอะไรเออ เพราะว่า มันมีความจำเป็นมากเพชรนะเอาไว้เล่นกิจกรรมนั้นเล่นกิจกรรมนี้ ถ้าไปใช้ฟุ่มเฟือยอ่ะยังไงก็แบบไม่ได้อะ แล้วให้ให้ทำอะไรเนี่ยกิจกรรมเนี่ย ตีเหรอตีก็ตี ไหนๆก็ไหนแล้ว พลังรวมก็สามสิบห้าล้านปั้นมาเรื่อยๆอ่ะ เน็ตอ่าเน็ตปิง รอ รอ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  โอเค ดู damage ดู damage ทีมนะ โอ้โหโอ้โหดู damage ดู damage ดิ คนมันเทพนะ ดูดิโอ้โห damage ทีมเราแบบ เปิดโปรครับเปิดเปิดโปร ก็ทีมทีมอีกฝ่ายดำพลังรวมน้อยกว่าเรามันก็ไม่แปลกนะนะถ้าเจอคนที่แบบเออ damage เยอะกว่าเราก็เออไม่ใช่ damage สิเป็นอ่าอะไรนะพลังรวมเยอะกว่าเราเราก็ไม่ไหวอยู่ดี ก็ไหนๆก็ไหนๆนะมาดูอ่าลีก ไม่เชิงว่าลีกเป็นการแข่งขันจับอันดับของระดับเซิร์ฟ อ่าตรงตรงไหนวะลืมไปละ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้เข้าอ่ะเออน่าจะ อ่าตรงนี้ arena เออ มาดูอันอันดับหนึ่งพลังเท่าไหร่ อ่าทำไมกระตุกจังวะ ก็อ่าไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมันอยากกระตุกกระตุกเพราะ อ่าผมไม่ได้เอาไม่ได้อัดในอ่าอะไรอะไม่ได้อัดในแอป อ่าจะอัดใน อ่า ตัวเครื่องเพราะว่าตัวเครื่องมันมีอ่าตัวอัดหน้าจออยู่แล้วเพราะว่า อ่าเพราะไอ้นี่ เพราะอ่ามันเป็นอะไรมือถือเป็นอะไรกับแอปไม่รู้อ่ะมัน ไม่สามารถอัดได้อัดแล้วมันขัด ขัดตอนไปอ่ะเออ โอเคมาดูไอ้ รหัสของ อ่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเรากัน จะเป็นอ่าเทพกระบี่ระดับ อ่า ดาวอยู่ที่อ่า จะเรียกยังไงว่ามันอยู่ทั้ง มันเป็นดาวมันเป็นพระอาทิตย์หรือเปล่าวะหรืออะไรเนี่ย พระอาทิตย์เหรอ ดวงจันทร์เหรอ มันว่าเป็นอ่าสองดาวขั้นสุดนะเออเป็นสองดาวขั้นสุด แล้วต่อมาเป็นอ่าถังซานร่างอาวุธ อืมก็อยู่ในหนึ่งดาว สูงสุดก็คือผ่านอ่าระดับ หกอ่าหกดาวของดวงจันทร์ไปแล้วอ่า แล้วก็จะเป็นต้าหมิง ต้าหมิงเออหมิงไหม ไม่รู้อ่ะ แล้วก็จะเป็น อะไรอาอินใช่ไหม ใช่ไหมอาอินแหละ อ่าโอเคเป็นอาอิน ระดับ อ่าห้าดาวจันทรา เป็นห้าดวงจันทร์เลยห้าจันทรา ก็ประมาณนี้ ดูดอกอ่าเป็นดอกอะไรอะ เบญจมาศดอกไม้ที่อ่ะให้กินแล้วก็เป็นดอกอะไรเนี่ย อ่าจำไม่ค่อยได้นะ ก็ไม่ค่อยอ่าได้เสพเนื้อเรื่องแบบลึกๆเท่าไหร่แบบดูดูเพื่อความมันแค่นั้นแหละ แล้วก็สัตว์วิญญาณจะเป็นระดับอ่า double S แล้วก็ระดับ F ทวิระดับ double S แล้วก็ระดับ S อ่าอย่างละตัวแล้วก็จะมีชุดเกราะอ่าเทพสมุทรแล้วก็อ่าหอกเทพสมุทรหรือเปล่าไม่มั่นใจฮะแต่รู้ว่ามันอันนี้จะเป็นชุดเกราะอ่าที่ถังซานใส่อะแต่ถูกดัดแปลงมา น่าจะเรียกว่าเป็นเกราะเทพสมุทรมั้งเป็นชุดเกราะเทพสมุทรมั้งนี่ก็ไม่รู้นะพลังรวมอยู่ที่เท่าไหร่หนึ่งล้านแปดสิบสองอืไอ้ไม่ใช่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านอืมอันดับสองก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน โอ้โห โอ้โหเอ้ยแต่แปลกนะ อันนี้พลังรวมแค่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้าน แต่อันดับแต่อ่าระดับดาวเยอะกว่านะ แต่มาดูอันดับหนึ่งดาวเหมือนว่าอ่าอ๋อไม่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 แปลกใจละเพราะว่าอ่าอะไรอะอันนี้ยังอยู่หนึ่งดาวเลยเออหนึ่งหนึ่งดาวแรก มันไม่แปลกใจเลยที่วันหลังถ้าถ้าอัพขึ้นระดับสูงนะเออ น่าจะน่าจะแบบขึ้นขึ้นสูงมากเลยเออก็ไม่แปลกถ้าถ้าผมได้อืมถ้าผมอยู่ในระดับนี้นะอืมมันเขี้ยวอ่ะโอเคโอเค ก็ประมาณนี้อ่ะก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมาบอกว่ากิจกรรมของถังเฮ่ากลับมาอีกครั้งแล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้เล่น เออไม่ใช่ไม่เชิงว่ายังไม่ได้เล่นดิยังไม่ได้อ่าเข้ามาอ่าร่วมกิจกรรมรีบรีบๆหน่อยนะไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหน ดีไม่ดีเอาเข้าวันนี้เอาออกเลย ก็ไม่รู้นำตัวเกมนะหรือว่าเราสามารถดูได้ปะอ๋อก็ยังเหลืออีกหนึ่งหนึ่ง day ก็คือหนึ่งวัน น่าจะมาหนึ่งวันจริงๆแหละเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี่อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะก็ประมาณคลิปนี้เออประมาณเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้จบกันไม่เพียงแค่นี้แหละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อหาคลิปใหม่ๆอัดคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูกันเออไปละบาย